สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาดู เรื่องสุดท้ายของหน่วยที่2ครับ ซึ่งนั่นก็คือเรื่องตัวอย่างการนำวิธีการทางประวัติศาสตร์มาใช้ในการศึกษาประวัติศาสตร์ไทย โดยเราจะเอา2เรื่อง ล่าสุดนะครับที่เราเรียน มาประยุกต์ใช้ในคาบนี้ มาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ครับ สร้างองค์ความรู้ใหม่ทางประวัติศาสตร์ โดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์อย่างเป็นระบบได้ นักเรียนสามารถเปิดหนังสือประกอบได้หน้า 33 เป็นต้นไปนะครับ มาดูครับขั้นตอนที่1นะครับ ก็คือการกำหนดหัวเรื่องที่จะศึกษา อย่างตัวอย่างนี้ก็คือ ครูสนใจเรื่อง การฟื้นฟูบ้านเมืองในสมัยรัชกาลที่1นั่นเอง มาดูขั้นที่2ครับ คือขั้นรวบรวมหลักฐาน ซึ่งมี2ชั้นนะครับ คือชั้นต้นกับชั้นรอง ปฐมภูมิกับทุติยภูมินั่นเอง มาดูปฐมภูมิครับ ก็คือ พระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่1 ซึ่งเขียนเกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระ พุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนั่นเอง อะไรอีก จดหมายเหตุความทรงจำของกรมหลวงนรินทรเทวี แล้วก็พระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่1 เช่น กลอน เพลงยาว นิราศเรื่อง พม่าที่ท่าดินแดง อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับสงครามเก้าทัพนะครับ เป็นสงครามที่ใหญ่ที่สุดในสมัยรัชกาลที่1 ต่อมาครับหลักฐานชั้นรองมาดูครับ ก็หนังสือหรือบทความที่เขียนขึ้นเกี่ยวกับสมัยรัชกาลที่1 หรือสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น เหล่านี้จะเป็นหลักฐานที่เกิดขึ้นในภายหลังนะครับ ไม่ได้เกิดในสมัย นั้นๆที่เราต้องการศึกษา ต่อมาขั้นที่3คือการประเมินคุณค่าของหลักฐาน เป็นการตรวจสอบความน่าเชื่อถือ ของเรื่องราวที่ปรากฏในพระราชพงศาวดาร โดยเปรียบเทียบกับพระราชพงศาวดารของรัฐเพื่อนบ้านที่มีฉบับแปลเป็นภาษาไทย เช่น พระราชพงศาวดารลาว เขมร พม่า หรือตรวจสอบกับหลักฐานไทยร่วมสมัย เช่น จดหมายเหตุความทรงจำของกรมหลวงนรินทรเทวี ตรวจสอบพระบรมราชโองการในพระราชพงศาวดารกับกฎหมายที่ออกในสมัยรัชกาลที่1 ซึ่งนั่นก็คือกฎหมายตราสามดวงนั่นเอง มาดูขั้นตอนที่4ครับ คือการวิเคราะห์สังเคราะห์และจัดหมวดหมู่ข้อมูล ศึกษาจุดหมายเบื้องต้นและจุดหมายแฝงของหลักฐาน เช่น จุดมุ่งหมายเบื้องต้นคือ พระราชพงศาวดารต้องการบอกให้ทราบเรื่องราวการทำสงครามกับเพื่อนบ้านในสมัยรัชกาลที่1 ซึ่งนั่นก็คือสงครามเก้าทัพ ส่วนจุดมุ่งหมายแฝงคือการยกย่องเชิดชูพระปรีชาสามารถ ทางการทหารของรัชกาลที่1 ความเป็นผู้นำและสมมติเทพของพระมหากษัตริย์เป็นต้น ที่จริงนะครับในสมัยสงครามเก้าทัพนี่ คนที่มีผลงานโดดเด่นที่สุดก็คือเป็นน้องชายของรัชกาลที่1นะพระอนุชา ซึ่งเป็น พระมหาอุปราชนั่นเอง นอกจากนี้ยังต้องคำนึงว่าข้อมูลในหลักฐานนั้นมีความเป็นกลางหรือไม่ เช่น พระราชพงศาวดารเป็นหนังสือที่เขียนขึ้นเพื่อยกย่องพระมหากษัตริย์ จึงมีเนื้อหาเชิดชูยกย่องพระมหากษัตริย์ขณะเดียวกัน ก็อาจให้ข้อมูลด้านลบเกี่ยวกับข้าศึกศัตรู ในการเลือกใช้ข้อมูลต่างๆ จึงควรพิจารณาถึงประเด็นเหล่านี้ และควรศึกษาค้นคว้าจากหลักฐานที่หลากหลาย เพื่อให้ได้ข้อมูลครบถ้วน จะทำให้ประวัติศาสตร์ที่ค้นคว้ามีความน่าเชื่อถือ และใกล้เคียงความจริงมากที่สุดครับ เอาง่ายๆครับ ประวัติศาสตร์นะจะเขียนเข้าข้างฝ่ายตัวเองนะครับ ถูกแค่ครึ่งเดียว อีกครึ่งหนึ่งก็อาจจะอีกแบบหนึ่งก็ได้นะ ฝ่ายพม่าเขียนแบบนี้ ฝ่ายไทยเขียนแบบนี้นะครับ ประวัติศาสตร์นี่ ต้องศึกษาเอกสารทั้งสองฝ่าย แล้วก็มา วิเคราะห์สังเคราะห์ แล้วก็จัดหมวดหมู่ข้อมูลเพื่อที่จะ ได้ ข้อมูลที่ใกล้ความเป็นจริงมากที่สุดนั่นเอง ขั้นตอนสุดท้ายครับ คือขั้นตอนที่ 5 การเรียบเรียง และนำเสนอข้อมูล นำข้อมูลที่ตีความได้มานำเสนอโดยมีการเรียบเรียงอย่างเป็นระบบ เช่น มีหัวข้อใหญ่ หัวข้อย่อย มีการลำดับหัวข้อ การใช้หลักฐานประกอบ การอ้างอิง การอธิบายตามลำดับเหตุการณ์ หรืออธิบายตามประเด็น เช่น อธิบายการฟื้นฟูบ้านเมืองของรัชกาลที่ 1 เรียงตามปี หรืออธิบายการฟื้นฟูบ้านเมืองของรัชกาลที่ 1 ตามประเด็น เช่น ด้านการเมือง การปกครอง ด้านสังคมและวัฒนธรรม ด้านเศรษฐกิจ ด้านการต่างประเทศ เป็นต้น มาดูครับงานที่เราต้องทำ ห้ามทำซ้ำกับเรื่องของครูนะ มี ประวัติศาสตร์ไทยให้เราศึกษาเยอะแยะมากมายเลย ไปจับมาสักประเด็นหนึ่งนะ ไปจับมาศึกษา โดยใช้ วิธีการทางประวัติศาสตร์ 5 ขั้นตอนนี้เอามา ใช้นะครับ แล้วก็ส่งงานนะครับ สำหรับวันนี้ก็ จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม ขอบคุณครับ